สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อร่อยพุงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ผักดองสามสีนะก็จะเป็นผักดองรสเปรี้ยวหวานนะครับ ผักที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะหัวไชเท้านะครับผม แตงกวาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็แครอทนะ อันนี้ก็จะทำเป็นดองแบบเกาหลีนะครับผม โอเค ส่วน วัตถุดิบนะครับสำหรับทำน้ำดองนะเราก็จะใช้แค่ น้ำตาลทรายนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะเอาไปชั่งก็ได้สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับผมหนึ่งถ้วยตวงหรือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนกันนะครับ <coughs> อันนี้จะใช้ ของยี่ห้อ คิว พี หรือว่าอสลก็เหมือนกันนะรสชาติคล้ายๆกันนะครับ เกลือนะครับเศษสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำเปล่าอีกสี่ร้อยมิลลิลิตรนะฮะแค่นี้เองนะครับผม แต่ว่าสองตัวนี้เราจะ ปอกเปลือกก่อนนะแต่อันนี้เราไม่ได้ปอกเปลือกนะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ เอาตัว แตงกวาญี่ปุ่นนะครับมาล้างน้ำสะอาดนะมาแช่ล้างเอาสารพิษออกก่อนนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยาล้างผักนะครับ ของ Green Organic นะฮะ สักหนึ่งช้อนนะครับผม ผสมกับน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ แช่ตัว แตงกวาญี่ปุ่นไว้นะครับสักประมาณ ห้านาทีนะครับผมเดี๋ยวก็สลับ ด้านล่างกับด้านบนด้วยนะเพื่อให้มันล้างเอาสารตกค้างออกทั่วถึงนะครับผม ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมา ปอกตัวแครอทนะครับกับ หัวไชเท้านะหั่นรอไว้เลยนะครับผม นี่นะครับ แครอทปอกเอาเปลือกข้างนอกออกนะให้เรียบร้อย หัวไชเท้าก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเราปอกก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไปหั่นนะครับผมเป็นแท่งยาวๆนะครับ แล้วก็ ถ้าใครกลัวมีพวกกลิ่นฉุนนะครับก็เอาไปล้างคลุกกับน้ำเกลือนะครับล้างกับเกลือนะกับน้ำนะครับผมสักสองรอบก็ได้นะครับ หัวไชเท้าเราจะใช้สัก ครึ่งหัวนะครับเพราะว่ามันหัวใหญ่มาก นี่นะครับ ตัวหัวไชเท้านะ ปอกเปลือกให้ ลึกนิดนึงนะครับถ้า ปอกเปลือกบางไปนะครับติด ติดเปลือกข้างนอกเยอะไปนะ กลิ่นมันจะฉุนนะครับผม ใครที่ลองเอาไปเอาไปดองแล้ว กลิ่นหัวไชเท้าแรงๆนะครับผม เดี๋ยวหั่นเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างน้ำเกลือเหมือนกับแครอทนะครับ นี่นะครับแตงกวา แช่เสร็จแล้วก็มาล้างนะครับล้างแล้วก็เดี๋ยวเราดองทั้งเปลือกนะครับ ส่วนตัวหัวไชเท้านะครับผม หั่นครึ่งนะครับ แล้วก็ นี่นะฮะ ใครอยากได้เป็นแบบ แท่งๆนะครับผมก็ หั่นไว้นะครับ ใช้มีดคมๆนิดนึงนะครับพวกหั่นผักนะฮะถ้าอยากให้ผักออกมาแบบรูปทรงสวยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากให้สวยก็ เอาข้างนอกออกด้วยแต่ถ้าใครเสียดายก็ ไม่ต้องหั่นออกนะครับ นี่นะสามารถดองไปทางนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอหั่นแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับส่วนหั่นแครอทก็ มีดคมๆหน่อยนะครับเพราะว่า แครอทเวลาหั่นยาวเนี่ยมันจะหั่นยากกว่า หั่นเป็นแว่นกลมๆนะครับ นี่นะครับ ขนาดก็แล้วแต่ชอบนะครับว่า อยากได้กรอบได้หนาแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนแตงนะครับผม แล้วก็จะ หั่นหัวท้ายนะครับ เพราะว่าตรงหัวกับตรงท้ายมันจะ ขมนะ ค่อนข้างขม แล้วก็หั่นครึ่งนะครับ เวลาจะดองจะทำเป็นเส้นอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่า เราอยากทำเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้มากกว่านะ เวลาทานจะได้ทานง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเละด้วยนะครับผม โอเค นี่นะครับ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราเอา ตัวนี้นะครับไปล้างน้ำ นะ เอาเกลือโรยสักหน่อยนะครับผม ไปล้างน้ำนะครับ สักสองน้ำนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำดองกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำตัว น้ำดองกันดีกว่านะ น้ำตาลทรายนะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผม เท่ากับน้ำส้มสายชูเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เท่ากัน เกลือเศษสามส่วนสี่นะครับ ถ้าใครจะทำน้ำดองเยอะๆนะครับผมก็ คูณส่วนผสมไปเลยนะครับ น้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับ เสร็จแล้วก็ ละลายให้เข้ากันนะ ไม่ต้องตั้งไฟก็ได้นะครับผม ละลาย อุณหภูมิห้องได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาน้ำส้มสายชูไปตั้งไฟเนี่ย กลิ่นมันจะฉุนขึ้นมานะฮะ จะทำให้ตัวผักดองเรามีกลิ่นนะครับ กลิ่นแรง นะครับ นี่นะครับ ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ เอาโหลแก้วนะครับ มาจัดเนาะ อันนี้โหลแก้วนะครับ เราใช้ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันตัวข้างนอกอาจจะเป็นสนิมนิดนึงไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอยู่นอกภาชนะนะครับ เอาตัว นี่นะครับ เรียงลงไปเลยนะครับ เราจะดองสัก สองโหลนะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาต เรียงผักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เรียงไว้ในโหลนะครับ ตั้งไว้ เสร็จแล้วก็เอาตัวน้ำดองนะครับ เทใส่ลงไปเลยนะ ให้ท่วมนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับผม ประมาณสามคืนก็ออกมาทานได้แล้วนะครับ เก็บไว้ได้ประมาณ เดือนถึงสองเดือนนะ แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยถึงนะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็หมดแล้วนะครับ เอาไว้กินกับพวกของทอดนะ เป็นพวกเครื่องเคียงนะครับผม อร่อยมาก โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะครับ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ